สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมเพลงกระบี่เมฆานะครับ map นี้จะเป็น map ผู้พิทักษ์ในตำนานนะครับ เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่า การที่เราใช้ป้ายอัญเชิญบอสเนี่ยมันจะ drop ของดีหรือเปล่านะครับอ่ะ แล้วผมจะมาใช้ให้ดูเลยนะอันดับแรกเราต้องมีป้ายอัญเชิญบอสก่อนนะครับ จากนี้เลยเนาะกดใช้ไปเลยนะครับ แล้วผมจะเชิญตัวนี้เลยกันเนาะ ตัวนี้อ่ะเป็นตัวที่ มีโอกาส drop ของพวกนี้นะครับ เป็นของ ที่ค่อนข้างจะ OP นะครับ น่าจะดีที่สุดใน map นี้แล้วนะ เรามาดูกันนะว่ามันจะออกหรือเปล่านะ กดไปเลย นะกดเสร็จแล้วมันก็จะ drop มาตรงนี้เลยนะครับ มันจะเกิดมาเลยนะ เราต้องไป ผมลืมเปิดเสียงแล้วมันเนี่ย ลืมเปิดเสียงนะครับ เปิดเอฟเฟกต์ซะหน่อยนะ พอเชิญมาเราก็จะตีเลยนะครับ คือตีบอสที่อัญเชิญมา มันไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ มาดูกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเร็วกว่าเราไปตีกว่าด้วยซ้ำนะ ติดคินะครับ <laughs> ตอบหายากมาแค่อันเดียวนะครับ ได้มา รองเท้า โง่ๆ <laughs> รองเท้าโง่ๆมาคู่หนึ่งนะครับ ไปดูของ drop กันนะครับ ไหนว่า เป็นคู่นี้หรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัญเชิญบอส map บอสในตำนานนะครับสำหรับการเข้าโหมดบอสในตำนานนะครับมันจะเข้าตรงนี้เนี่ยเข้าจากตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบาย มาเร็วไปเร็วครับ